วันนี้พาจะเดินทางไปซิดนีย์ค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เดินทางคนเดียวมาสักพักหนึ่งแล้ว หลังๆ นี่จะมีแต่เดินทางไปกับลูก ถึง airport แล้วนะคะ วันนี้พาจะเดินทางไปกับสายการบิน Qantas ค่ะ Qantas ก็จะเช็คอินที่ Row N ค่ะ เราจะเดินทางโดยชั้น Business Class นะคะ ก็มาเช็คอินตรงแถวของ Business Class ได้เลย วันนี้คนเดินทางไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ ทริปนี้เดินทางแค่ 5 วันนะคะ แต่ว่าเอากระเป๋าใบใหญ่มาเลยเพราะว่ามีplan จะช้อปปิ้งด้วยค่ะ ได้ boarding pass มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป security check แล้วก็ไปผ่าน immigration กันค่ะ เราไปชั้น Business Class นะคะ ก็จะสามารถไปผ่าน Immigration ที่ช่อง Priority Lane ได้ คนก็จะน้อยหน่อยค่ะ ไปกับสายการบิน Qantas สามารถจะใช้ Lounge Miracle Lounge ก็ได้ หรือว่าจะเป็น The Emirates Lounge ก็ได้ค่ะ พาเลือกจะมาที่ Emirates Lounge นะคะ เข้ามาใน Lounge กันแล้วนะคะ พาค่อนข้างชอบ Emirates Lounge นะคะ เพราะว่ามันจะมีที่นั่งที่เป็นแบบโซฟาด้วย แล้วก็เป็นแบบโต๊ะนั่งให้เราสามารถนั่งกินข้าวได้สะดวกสะดวกด้วย พอสำหรับผู้หญิงอย่างเราแล้ว การกินเป็นเรื่องใหญ่เสมอใช่ไหมคะ เรามาดูรายอาหารกันค่ะ ตรงนี้จะมีบอกนะคะว่าเราสามารถจะสั่งเมนูพิเศษสำหรับเด็กได้ด้วย เดี๋ยวรอบหน้าถ้าพาลูกมาด้วยจะลองสั่งดูค่ะ นี่ก็จะเป็นตู้แช่เครื่องดื่มต่างๆ ส่วนอาหารนะคะก็จะมีทั้งออเดิร์ฟนะคะ อาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ มีซุป มีอาหารหลักนะคะ นี่ก็จะเป็นไก่ stuff ด้วย spinach อันนี้ไก่ก็นุ่มดีค่ะ รสชาติอร่อยดี อันนี้เป็นพะแนงไก่นะคะ รสชาติก็เข้มข้นดีเนื่องจากเป็นลาวช์ของสายการบินแขกนะคะ ก็จะไม่มีเมนูที่ใช้หมูเลยนะคะ ก็จะมีเป็นเมนูที่เป็นไก่ เป็นเนื้อวัวนะคะ เป็นปลาซะมากกว่า ซึ่งจริงๆ พาก็ชอบมากนะคะ เป็นคนที่ชอบกินเนื้อไก่กับเนื้อปลาอยู่แล้ว อันนี้ก็ปลาชุบแป้งทอดนะคะ กินกับซอสทาท่า อันนี้เป็นเนื้อสเต๊กกับไก่สเต๊กนะคะ ก็จะมีกลิ่นของเครื่องเทศค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ อร่อยดีนะคะ นี่ก็เป็นเฟรนช์ฟรายกับผักต่างๆ นี่เป็นเพนเน่ซอสครีมนะคะ ตัวเพนเน่ก็เนื่องจากอาจจะปรุงมานานนะ ก็จะค่อนข้างแข็งนิดนึง ส่วนอันนี้ก็เป็นอาหารแขกนะคะพาไม่ได้ลองชิมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ นี่ก็เป็นบาร์เครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีเป็นพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ แต่พาก็ไม่ได้ใช้ตรงนี้อยู่แล้วไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์ นี่ก็เป็นเครื่องทำกาแฟนะคะ ก็มีกาแฟรูปแบบต่างๆ แล้วก็มีชานะคะ ให้เราได้เลือกได้เลยมีหลาย selection เลย ตรงนี้เป็นบาร์อาหารเรียกน้ำย่อยนะคะ แล้วก็เป็นบาร์ของของหวานนะคะ ไม่ได้ทานทุกจาน แต่ว่าก็น่าทานทุกจาน ก็เป็นสลัดนะคะซีซ่าสลัด นี่ก็เป็นเค้กนะคะ แล้วก็มีผลไม้ แล้วก็มีทาร์ตนะคะ พาได้ลองชิมทาร์ตนะคะ ก็อร่อยดีค่ะ นี่ก็น้ำผลไม้ต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอาหารที่พาตักมานะคะ ก็พยายามที่จะเน้นไปที่โปรตีนเยอะๆเนาะ เพราะว่าเราก็ต้องการโปรตีนนะคะ แล้วจริงๆมีกินของหวานหลังจากนี้ด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาให้ดู ไก่สเต๊ะนะคะ ถือว่าเป็นเมนูที่ชอบมากที่สุดที่กินในวันนี้นะคะ ถึงเวลาขึ้นเครื่องกันแล้วค่ะ flight นี้นะคะก็จะเป็น flight เดินทางตอนเย็นนะคะ แล้วก็จะไปเช้าที่ซิดนีย์ flight time ทั้งหมดก็จะประมาณ 8 ชั่วโมงนะคะวันนี้ ที่นั่งของพาอยู่ที่นั่ง 7A นะคะ ก็จะเป็นท้ายสุดของ Business Class เลย จะเป็นที่นั่งที่อยู่ติดกับครัว นี่ก็เป็นที่นั่งนะคะ ค่อนข้างใหญ่เลย มี amenity kit นะคะ มีน้ำให้ 1 ขวด มีปากกามาให้ด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผ้าปูนอนนะคะ อันนี้เป็นปุ่มปรับที่นั่งนะคะ ที่เราสามารถปรับระดับได้ แล้วก็เราสามารถที่จะปรับเป็น full flat ได้เลยนะ นอนราบได้เลย ที่วางหูฟังนะคะ แล้วก็มีน้ำดื่มให้ 1 ขวด มีปากกามาให้นะคะ เปิดที่วางแขนมามีกระจกให้เอามาส่องแต่งหน้าได้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น controller เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋า amenity kit กันนะคะ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในนี้ก็จะมีเป็น ear plug นะคะ อันนี้ใช้อุดหูเวลานอน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นครีมเป็นโลชั่นต่างๆ นี่ก็เป็นแปรงสีฟันและยาสีฟันค่ะ ถุงเท้าค่ะ ที่ปิดตาค่ะ ข้างในกระเป๋าก็จะมีของประมาณนี้นะคะ ส่วนโลชั่นที่เขาให้มาก็จะมี 3 อย่างเลยนะคะ ก็จะมีเป็นแบบ hand cream มี face cream นะ มี body lotion นะคะ type ที่พานั่งมาวันนี้นะคะ ก็จะเป็น A330-300 เป็น Airbus ซึ่งที่วางขานี้ก็จะยาวกว้างมากนะคะ ตัวพาเองเนี่ยสูง 158 ก็ยืดไปไม่ถึงที่วางเท้าเลยค่ะ วางไปไม่ถึงเลยค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่เขาให้มาด้วยนะคะ ก็จะเป็น pajamas นะคะ หรือว่าเป็นชุดนอน เนื่องจากว่าพานั่งที่นั่งท้ายๆนะคะ ก็เลยไม่สามารถที่จะเลือกไซส์ได้นะคะ เหลือถึงพาก็จะเป็นไซส์ L แล้ว ก่อนเครื่องจะขึ้นก็มี Welcome Drink ด้วยนะคะ ซึ่งพาก็เลือกเป็นน้ำเปล่านะคะ เป็น Sparkling Water นะคะ เพราะเราก็อยากจะดื่มอะไรที่มันแบบไม่มีแคลอรี่เนาะ เพื่อที่เราจะได้เตรียมกินอาหารเต็มที่บนเครื่องนะคะ บน flight นี้นะคะ เขาจะมีการเสิร์ฟอาหารอยู่ 2 มื้อนะคะ ก็จะเป็นมื้อเย็นกับมื้อเช้านะคะ ซึ่งเราก็ต้องเลือกมื้อเช้าเอาไว้ก่อน ว่าเราอยากจะทานอะไรหรือว่าเราจะตื่นมาทานไหม ซึ่งสุดท้ายแล้วนี่ไอ้ที่พาเลือกไปพาก็ไม่ได้ตื่นมาทานนะคะ คือง่ายๆขอนอนก่อนดีกว่า ส่วนทางด้าน entertainment นะคะ พาเช็คดูแล้วก็มีหนังค่อนข้างเยอะนะคะ แต่จริงๆพาก็ไม่ใช่คอหนังนะคะ ก็ไม่ค่อยทราบเหมือนกันว่าหนังที่เป็นหนังใหม่ที่เขาบอกว่าเป็น new movie เนี่ยมัน new จริงหรือเปล่านะคะ ยังไงเพื่อนๆลองดูกันตามรูปที่พาถ่ายนี้ดูแล้วกันนะคะ ใครเป็นคอดูหนังก็คงจะทราบนะคะ ว่าหนังพวกนี้เป็นหนังใหม่จริงหรือเปล่า ไปแล้วค่ะ เตรียมตัวบินไปซิดนีย์กันแล้วนะคะ การเข้าประเทศออสเตรเลียเราจะต้องมีการเขียน immigration card ด้วยนะคะพาก็เขียนเอาไว้ก่อนเลยนะคะ เผื่อจะได้ไม่ลืม พอตื่นเช้ามาบางทีมันมึนๆงงๆ เราก็อาจจะลืมได้เนาะ เครื่องขึ้นไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะมีการเสิร์ฟเป็น snack นะคะ ก็เป็นถั่วอัลมอนด์พาก็เลือกเครื่องดื่มเป็นน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะคะ เวลาเราอยู่บนเครื่องบินเราต้องดื่มน้ำเยอะๆนะคะ ไม่งั้นเนี่ยผิวเรามันจะแห้งมาก อันนี้ปูโต๊ะเพื่อจะเตรียมลงอาหารเย็นให้แล้วนะคะ นี่ก็เป็นสลัดกับขนมปังพาเลือกเป็นแบบโฮลวีต เลือกเครื่องดื่มนะคะ ก็เป็นน้ำเปล่าเหมือนเดิมนะคะ ซุปค่ะ อันนี้ก็จะเป็นซุปฟักทองนะคะ พามีเพิ่มเครื่องดื่มมาอีกอันนึงนะคะ ก็จะเป็น Diet Coke สายการบินนี้ไม่มีแจกผ้าเช็ดมือนะคะ พาเลยต้องใช้ผ้าเปียกที่พาพกมาเช็ดมือแทน main course มาแล้วนะคะ พาเลือกเป็นเมนูปลา cod นะคะ ก็ รสชาติของปลานี่มันก็จะจืดๆอยู่แล้ว แต่เนื่องจากว่าตัวซอสเนี่ยมันค่อนข้างเข้มข้นนะคะ ก็ทำให้รสชาติของอาหารจานนี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยค่ะ ส่วนของหวานนะคะ จริงๆเนี่ยบน airline นี้ก็มีให้เลือกหลายอย่างนะคะ พาก็เลือกเป็นผลไม้กับไอศครีม แต่จริงๆเขาจะมีเสิร์ฟเป็นช็อกโกแลตบาร์กับช็อกโกแลตพายด้วย แต่พาไม่ได้เลือก ช่วงนี้คนเดินทางก็ไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะ เราก็จะต้องพยายามป้องกันตัวเองเต็มที่นะคะ ก็พกโปรไบโอติกส์มาทานด้วย กรอกลงปากได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยมาก นอกจากนั้นนะคะ พาจะมีพกตัวผงสมุนไพรกับผงคอลลาเจนขึ้นมาทานบนเครื่องบินด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเดินทางยังไงให้สวย ให้ยังภูมิคุ้มกันเต็มที่ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ถึงเวลาเปลี่ยนชุดนอนเตรียมนอนกันแล้วนะคะ นี่ก็คือชุดนอนไซส์ L ที่พาได้มาค่ะ เดินกลับมาที่นั่งนะคะ แอร์โฮสเตสก็ได้มีการปูที่นอนไว้ให้แล้ว เราก็กดปุ่มนะคะ ให้ปรับเป็นที่นอนแบบ full flat เลย เรียบร้อยค่ะ เราได้ที่นอน full flat แล้วนะคะ นอนแบบราบเลย ก่อนนอนขออุดหูหน่อยนะคะ เพราะว่าพาเป็นคนที่ได้ยินเสียงอะไรก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนี่ก็จะนอนไม่หลับ แล้วที่อุดหูที่ทางเครื่องบินให้มาเนี่ยก็อุดได้ไม่สนิทนะคะ พาเลยต้องพกที่อุดหูของพาเองนะคะ เป็นที่อุดหูแบบซิลิโคน มันก็จะอุดแล้วก็จะแน่นกว่า แล้วก็จะเสียงเงียบกว่าค่ะ คนอื่นเขาไม่ใส่แมสกันแล้วนะคะ แต่ว่าพาก็ยังใส่แมสอยู่นะคะ จริงๆก่อนที่มีโควิดเนี่ยพาก็เป็นคนที่ชอบใส่แมสขึ้นเครื่องบินอยู่แล้วนะคะ พอรู้สึกว่าบนเครื่องบินมันเป็นอากาศปิดนะคะ ก็อาจจะทำให้ได้รับเชื้อโรคจากคนอื่นได้ง่าย เอาละค่ะ ถึงเวลานอนแล้วนะคะ ขอนอนกันนะคะทุกคน เช้าแล้วค่ะ ใกล้ถึงซิดนีย์แล้วนะคะ สรุปพาก็ไม่ได้ตื่นมากินข้าวเช้านะคะ ตื่นมาก็ครึ่งชั่วโมง ใกล้จะ landing เนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้เช็ดหน้าล้างหน้านะคะ แล้วก็หน้าเต็มตั้งแต่ก่อนนอนนะคะ ตื่นมาก็ touch up นิดหน่อยนะคะ ก็สามารถที่จะ look เต็มได้แบบนี้ค่ะ ช่วงนี้เวลาที่ซิดนีย์จะเร็วกว่าที่ประเทศไทย 3 ชั่วโมงนะคะ เครื่อง landing แล้วนะคะ ถึงซิดนีย์แล้วค่ะ